มหาสมุทรอินเดีย ผืนน้ำที่มีขนาดกว้างใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ซึ่งจะกินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นน้ำในโลก โดยทางทิศเหนือจะติดกับตอนใต้ของทวีปเอเชีย ทิศตะวันตกจะติดกับคาบสมุทรอาหรับและทวีปแอฟริกา ส่วนทิศตะวันออกจะติดกับจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ตของประเทศไทยเรา และทางทิศใต้จะติดกับมหาสมุทรใต้ที่แยกจากมหาสมุทรแอตแลนติก ที่บริเวณตอนใต้ของทวีปแอฟริกา โดยตอนเหนือสุดของมหาสมุทรอินเดียอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีความกว้างมากที่สุด อยู่ระหว่างจุดใต้สุดของแอฟริกาและออสเตรเลีย ด้วยระยะทางเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร มีพื้นที่ เจ็ดสิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร โดยบริเวณริมขอบมหาสมุทรจะมีเกาะขนาดเล็กจำนวนมาก ซึ่งประเทศที่เป็นเกาะในมหาสมุทรอินเดียได้แก่ประเทศมาดากัสการ์ รวมทั้งโคโมลอส เซเชล มาลดีฟ มอริเชียส และประเทศศรีลังกา กั้นเขตแดนด้วยประเทศอินโดนีเซีย โดยมหาสมุทรอินเดียมีความสำคัญในฐานะเส้นทางผ่าน ระหว่างเอเชียและแอฟริกาเนื่องจากมหาสมุทรอินเดียมีขนาดพื้นน้ำที่กว้างใหญ่มากที่สุดเป็นอันดับสามของโลก จึงไม่แปลกครับ ที่จะมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆครั้ง ซึ่งจุดที่เกิดเหตุการณ์ลึกลับมากที่สุด ก็คือบริเวณมหาสมุทรที่ถูกเรียกว่าทะเลปีศาจ ใกล้ฝั่งเกาะมาดากัสการ์ โดยทะเลปีศาจแห่งมาดากัสการ์ เป็นจุดที่เรือและเครื่องบินสูญหายไป โดยปราศจากร่องรอยหลายสิบลำซึ่งถ้าหากนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา มีเรือหายไปณจุดนี้ถึง สี่สิบหก ลำ และก่อนหน้านี้ขึ้นไป มีเรือสูญหายอีกมาก บางครั้งหายไปหมดทั้งเรือและกะลาสี บางครั้งก็จะหายเฉพาะกะลาสี เหลือแต่เรือเปล่าๆ อย่างเช่นในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เรือฟริเกตของฝรั่งเศสสองลำ ชื่อว่าลาบูโซ กับลาสโตลาฟออกเดินทางจากออสเตรเลียเพื่อมุ่งสู่มาดากัสการ์ แต่สุดท้ายเรือดังกล่าวก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย และในปีคศหนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบสาม เรืออังกฤษที่มีชื่อว่าคอร์เนเลียส ซึ่งในขณะที่เรือลำนี้กำลังเดินเรืออยู่กลางมหาสมุทร กัปตันได้รายงานแจ้งไปที่ศูนย์ว่าได้พบกับสิ่งประหลาด แต่นั่นก็คือเสียงสุดท้ายของกัปตันเรือและเรือลำนั้น เพราะว่าจากสิ้นเสียงรายงานของเขา ก็ไม่มีใครได้พบเห็นเรือคอร์เนเลียสอีกเลย และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่า สิ่งประหลาดที่กัปตันเรือคอร์เนเลียสได้เผชิญมานั้นคืออะไร ถัดมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เรือฝรั่งเศสพร้อมลูกเรือและผู้โดยสารรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ชีวิต หายสาบสูญไปในบริเวณนี้อีก และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เรืออาเดนของประเทศอังกฤษ ที่มีประชากรบนเรือทั้งหมด เก้าสิบแปด ชีวิต ก็ได้หายสาบสูญไปพร้อมกับเรือทั้งหมด ส่วนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังคงมีเรือจากประเทศฝรั่งเศสและออสเตรเลียหายสาบสูญไปเช่นเดียวกัน และในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง มีคนพบเรือดำน้ำของญี่ปุ่นลำหนึ่ง เกยตื้นอยู่บนฝั่งเดียโกซัวเรสของเกาะมาดากัสการ์ โดยเรือดำน้ำที่ขึ้นมาเกยตื้นบนฝั่ง ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่ที่น่าแปลกก็คือ บรรดาลูกเรือต่างพากันหายสาบสูญไปหมด โดยปราศจากร่องรอย และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เครื่องบินของฝรั่งเศส พร้อมกับผู้โดยสารทั้งหมด ห้า คน ได้เกิดเหตุขัดข้องตกลงที่ชายฝั่งมาดากัสการ์ แต่ทว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ กลับไม่พบศพคนทั้งห้าคนในซากเครื่องบินนั้น เหมือนกับว่าคนทั้งหมดบนเครื่องบินได้หายไปอย่างลึกลับที่สุด ราวกับว่าก่อนที่เครื่องบินจะตก พวกเขาทั้งห้าคนไม่ได้อยู่บนเครื่องบิน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจน้ำพบเรือสำราญขนาด หกสิบสี่ ฟิต ลอยอยู่กลางทะเลใกล้ฝั่งเกาะมอริเชียส โดยที่สภาพเรือไม่มีอะไรบุบสลายแม้แต่น้อย แต่ทว่าไม่มีคนอยู่บนเรือลำนั้นแม้แต่คนเดียว อีกทั้งยังไม่มีร่องรอยว่าได้เกิดการต่อสู้หรือเพศภัยใดๆแม้แต่น้อย เพราะว่าข้าวของทุกชิ้นที่วางอยู่บนเรือยังถูกวางอยู่กับที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่คนและพาหนะรอดกลับมาบอกเล่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเขาได้เผชิญหน้ากับอะไรมาบ้าง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรือพิฆาตแห่งราชนาวีสหรัฐที่มีชื่อว่าลาวีแล่นมาไกลถึงฝั่งเดียโกโซวาเลสและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าผืนน้ำในบริเวณนั้นเกิดพายุหมุนอย่างบ้าคลั่งเป็นวงมหึมาและแล้วเกลียวน้ำก็ยกสูงขึ้นเป็นคลื่นยักษ์โถมเข้าใส่เรืออย่างรุนแรงและในท่ามกลางความปั่นป่วนนั่นเองลูกเรือทั้งหมดก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากทิศทางต่างๆกันในท่ามกลางเกลียวคลื่นเป็นเสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออย่างโหยหวนแต่ไม่สามารถมองเห็นตัวตน ต่อจากนั้นก็มีเสียงคนพูดกันราวกับว่ากำลังตกอยู่ในสภาวะที่หวาดกลัวแต่ภาษาที่พวกเขาได้ยินนั้นลูกเรือสหรัฐไม่สามารถฟังออกสักคำเดียวเพราะเหมือนกับว่าคนหลายสิบคนต่างก็พูดภาษาของตนนับสิบสิบภาษาพร้อมกันและเหตุการณ์ผ่านไปนานนับชั่วโมงจึงหยุดลงพร้อมๆกับเรือที่แล่นผ่านบริเวณอันบ้าคลั่งนั้นออกมาได้โดยที่ไม่มีใครให้เหตุผลได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเรือบรรทุกน้ำมันของอังกฤษชื่ออินเนอร์เดลประสบพายุใหญ่และทะเลบ้าคลั่งขนาดหนักที่ใกล้กับเกาะซีเชลจนถึงกับต้องสละเรือซึ่งทำให้ลูกเรือทั้งหมดหกสิบชีวิตลงเรือชูชีพหนีออกมาได้โดยทุกคนเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าเราบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรมันมืดไปหมดมืดสนิทราวกับไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้มันเหมือนกับว่ามีพลังประหลาดกำลังดึงดูดตัวเราอย่างรุนแรงจนทนไม่ได้ในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้ากัปตันโรแลนด์แอนติบีพร้อมด้วยนักบินผู้ช่วยหลุยโทริเวพร้อมกับผู้โดยสารกำลังนำเครื่องบินบินอยู่ในระยะความสูง สี่พัน ฟุตซึ่งก่อนหน้าที่พวกเขาจะนำเครื่องขึ้นนั้นพยากรณ์อากาศได้ระบุว่าอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสตลอดวันแต่เขากลับต้องเจอเรื่องประหลาดเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาได้พบนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่หมอกหรือเมฆและไม่ใช่ควันซึ่งลักษณะมันจะมีสีครีมเข้มเป็นกลุ่มขนาดใหญ่มหึมากำลังลอยตัวเข้ามาช้าๆซึ่งขณะนั้นทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยไม่ว่าท้องฟ้าจากด้านบนหรือทะเลจากด้านล่างเห็นเพียงแค่วัตถุสีครีมข้นหนาทึบปกคลุมเต็มไปหมดและแล้วสถานการณ์ก็เลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อเครื่องบินเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในวงล้อมของวัตถุสีครีมนั้นอย่างสิ้นเชิงเริ่มจากมีแสงฟ้าแลบเกิดขึ้นโดยกัปตันได้เล่าว่ามันเป็นฟ้าแลบจากเบื้องบนผ่านเข้ามาในวัตถุสีครีมมันกระทบปีกเครื่องเราจนสั่นสะเทือนหลุยผู้ช่วยของผมร้องตะโกนอย่างลืมตัวว่าเรากำลังเจอพายุคลื่นไฟฟ้า ซึ่งในตอนนั้นวิทยุติดต่อกับหอบังคับการขัดข้อง เข็มต่างๆที่หน้าปัดเป๋ผิดทิศทางไปหมด มีอย่างเดียวเท่านั้นที่สงบนิ่ง คือนาฬิกา เพราะว่ามันหยุดเดินทันทีที่เครื่องบินเข้าสู่กลุ่มวัตถุสีครีมหนานี้ และเมื่อยิ่งเข้าไปในกลุ่มสีครีมข้นนั้นมากขึ้น แสงฟ้าแลบก็รุนแรงขึ้นทุกที แต่เขาและผู้ช่วยก็ยังคงประคองเครื่องอย่างสุดความสามารถ โดยใช้เวลานานถึง สามสิบห้า นาทีเต็มๆ จึงสามารถผ่านออกมาได้ แต่ตัวเครื่องบินได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถบินต่อไปได้ แต่เคราะห์ดีที่เขาทั้งสองยังสามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัย หลายๆเหตุการณ์ถูกตั้งคำถามขึ้นว่า อะไรเป็นตัวการพาให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ขึ้น ณ บริเวณทะเลปีศาจ แน่นอนครับ หนึ่งในคำตอบนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวตามเคย เพราะว่าในบริเวณทะเลปีศาจมีรายงานว่ามีผู้พบเห็นสิ่งบินลึกลับอยู่บ่อยๆ และมักพบในลักษณะรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผู้ที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ ได้สรุปว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ผู้มาจากโลกอื่นอย่างแน่นอน แต่บางกลุ่มก็ออกมากล่าวว่าอาจจะเป็นเพราะลมฟ้าอากาศที่แปรปรวน จนทำให้เกิดเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้ก็เป็นได้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามรอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ